หนูอยากเลี้ยงสัตว์เลี้ยงดูดวงได้ไหมคะอาจารย์คำตอบคือดูได้ครับทำไมถึงดูได้ เพราะว่าสัตว์เลี้ยงจะจัดอยู่ในกลุ่มของบริวารของเจ้าชะตา สัตว์เลี้ยงก็จะมีวันเดือนปีเกิดเหมือนกัน เป็นสัตว์ที่มีชีวิตเหมือนกันเหมือนกับมนุษย์ แต่เราก็จะแยกว่ามนุษย์คือสัตว์ประเสริฐ สัตว์เลี้ยงเป็นสัตว์เดรัจฉาน มันเรื่องของบุญกรรมที่ทำต่างกันมาเท่านั้นเอง แต่มีชีวิตเหมือนกันครับ การดูดวงเรื่องของสัตว์เลี้ยงเราจะไม่ได้ไปดูวันเดือนปีเกิดสัตว์เลี้ยงนะครับ เราจะดูดวงจากตัวเจ้าชะตาว่า หลังจากที่เจ้าชะตาได้อุปการะสัตว์เลี้ยงนั้นแล้ว จะส่งเสริมให้เจ้าชะตามีปัญหาเรื่องรายจ่ายเกิดขึ้นหรือไม่ หรือว่าสัตว์เลี้ยงนั้นจะนำปัญหาให้กับเจ้าชะตาในเรื่องของเช่นเป็นสมมติเป็นสุนัขก็จะไปกัดใครหรือเปล่า หรือจะไปเห่าหอนทำให้เกิดคดีความกับข้างบ้านหรือเปล่า มันก็จะออกมาในดวงของเจ้าชะตา เราไม่ได้ไปดูในดวงของวันเดือนปีเกิดของสัตว์ แต่เราดูว่า ผู้อุปการะนั้นเมื่อนำบริวารมาบริวารจะให้คุณหรือให้โทษ หรือว่าถ้าเกิดให้โทษจะให้โทษรุนแรงขนาดไหน ส่งผลอะไรบ้าง นั้นคนที่รักหมารักแมวรักนกรักสัตว์ต่างๆ ก็สามารถเลี้ยงได้ครับ เป็นการ สร้างกุศลกรรมดีในการอุปถัมภ์ให้เขามีชีวิตอย่างมีความสุขครับ กาแฟเพื่อสุขภาพสำหรับหมอดูครับ ส่วนไมโบย่าเพื่อเสียงที่ดีสำหรับผู้ชมครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ